ก้ด้วยนะครับ เห็นบอกว่าน้องน้ำมนต์จะมารำด้วยนะทุกคนนะครับโอ้โห เอฟ ซี โอ้โห ตอนนี้งดงามมากนะครับผม นะตอนนี้เป็นภาพที่สวยสุดๆนะฮะ องค์ปู่คาบแก้วนะครับสุลูกแก้วสุริยะนะฮะตอนนี้นะครับ ท่านที่รับชมเสือพาไปไลฟ์สดตอนนี้นะฮะ อี พี ที่หนึ่งนั้นแสงสีทองสวยมากๆเลยนะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่า อี พี สอง สาม นั้นภาพจะแสงสีทองสวยเหมือน อี พี ที่หนึ่งหรือไม่นะครับผม <coughs> โอ้ยคันคอ <coughs> นะท่านที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผม นะ อี พี ที่หนึ่งนะฮะแสงสีทองนะงดงามมากนะครับผม นะเป็นภาพองค์ปู่คาบลูกแก้วสุริยะท่านใดที่รับชมอยู่นะฮะเห็นชัดเจนบ้างนะผมกดหนึ่งให้หน่อยครับผม นะกดหนึ่งมาหน่อยนะครับผมกดหนึ่งมาหน่อยนะสวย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 มากนะตอนนี้สวยมากนะครับ นะนะกดหนึ่งมาหน่อยครับผมนะท่านใดเห็นชัดเจนแบบนี้แล้วนะฮะ หลายท่านบอกว่าสวยมากเลยน้องเสือนะฮะอ่ะขอบพระคุณนะครับผม งดงามมากเลยนะโดยเฉพาะ อี พี ที่หนึ่งอันนี้ต้องยอมรับ นะครับผม นะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยจะชัดหน่อยนะเพราะว่ากล้องของ Samsung อี พี ที่หนึ่งนะกล้องของ Samsung มันจะออกสีเหลืองๆเนาะนะ คือลูกแก้วนะจะออกคล้ายๆสีเหลืองนะอ่านะครับนี่คือบรรยากาศที่สวยนะครับ นะบรรยากาศที่หลายท่านนั้นนะเคยรับชมผ่านเสือพาไปไลฟ์สดนะตั้งแต่สมัยอยู่ที่กกอกนะพี่เสือชอบไปถ่ายเวลา ขึ้นสิบห้าค่ำใช่ไหมฮะ นะเวลาขึ้นสิบห้าค่ำที่ดวงเอ่อเรียกดวงจันทร์เนาะดวงจันทร์นะขึ้นมาในตำแหน่งที่อยู่นะตรง นะองค์ปู่คาบแบบนี้เลยนะผมแต่นี่คือนะเป็นสิ่งใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นนะก็คือนะคาบลูกแก้วสุริยะนั่นเองนะครับโอ้โหงดงามจริงๆนะฮะตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่เสือจะขยับกล้องอีกนิดนึงนะฮะให้ต่ำลงอีกนิดนึงเพราะว่าดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นไปแล้วนะทุกคนนะครับ นี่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 เออนี่ตรงนี้นะฮะสวยแล้วนะฮะสวยเป๊ะเลยนะครับ ต้องหาต้องหาองศาให้ได้พอดีด้วยนะครับผมนะ โอ้งดงามจริงๆนะอ่านะเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับมารับชมความงดงามองค์ปู่ปาริจิตคาบลูกแก้วสุริยะกันนะฮะทุกท่านนะครับผม ลองดูนะฮะลองกระโดดดูว่ากล้อง อี พี ที่หนึ่ง นะฮะที่พี่เสือปั่นจักรยานไฟฟ้ามาเนาะนะฮะกล้อง อี พี ที่สองนะพี่เสือกับนิกกี้นะฮะและกล้อง อี พี ที่สามนะกล้องนะปกองค์ปู่เลยนะมีทั้งหมดสามกล้องสามปกนะฮะตอนนี้นะครับผม <coughs> โอ้ยข้างทอ <laughs> เสียงดังฟังชัดนะฮะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ <coughs> คอแห้งนะไม่ได้เอาน้ำมากินทุกคน <coughs> เดี๋ยวบรรยายนะอยู่ตรงนี้สักห้านาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือค่อย เดินไปที่โรงครัวนะไปกดน้ำกินนะรู้สึกคอจะแห้งแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับการช่วยดูโฆษณานะครับขอบพระคุณคุณแม่อุไรวันนะที่นะมอบซุปเปอร์สติกเกอร์มานะ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะก็ นะถือโอกาสนี้นะ อวยพรรวมนะให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะ ที่ลานองค์ปู่นะครับตอนนี้นะครับเราได้เห็นองค์ปู่ปาริจิตคาบลูกแก้วสุริยะงดงามมากนะ นะขอมอบพรที่ประเสริฐที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในเช้าวันนี้นะให้ท่านผู้ชมที่รับชมเสือพาไปทุกท่าน นะจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นะ ประสงค์สิ่งใดนะขอให้สมหวังนะสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะฮะขอให้ท่าน นะรวยรวยรวยนะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวพี่เสือปรับขากล้องลงอีกนิดนึงนะเพราะว่าดวงอาทิตย์ค่อยๆสูงขึ้นเนาะนะครับผม <coughs> เราก็ต้องปรับขากล้องลงต่ำลงต่ำนิดนึงนะครับ อ้าวนะฮะยังเห็นอยู่นะทุกคนนะฮะ ตอนนี้ยังเห็นองค์ปู่คาบลูกแก้วสุริยะอยู่นะครับผมนะแต่อีกไม่เกินสักสองนาทีก็จะหายไปแล้วนะ เนื่องจากว่า นะดวงอาทิตย์จะพ้นไปแล้วเนาะนะจะขึ้นไปตรงเศียรองค์ปู่แล้วนะครับผมนะ กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น